เพิ่งตื่น อา เดินมา จมูกชมพูอยู่ตัวเดียว แน่ ๆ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  อย่าตรงดิ่งมา เนี่ยค่ะ จมูกชมพู มีตัวเดียวจมูก ช น้อง ๆ อย่าเดิน อย่าเดินออกมา อย่าเดินออกมานอกกรงลูก ต้อง จะต้องจัดของให้เรียบร้อยก่อนที่พวกเขาจะโตกว่าเนี้ย เพราะอยู่แต่ในคอกไม่ได้หรอกค่ะ อืม น่ารัก โอ้ คนที่รักแมวชอบแน่ มีน้องคนหนึ่ง น้องเหมียวที่อยู่กาฬสินธุ์ น้องเขาใจดีเป็นคนที่รักแมว เจอแมวที่ไหนก็หลงมาเก็บมาเลี้ยง น้องเขาก็ทำเป็น โอ้ ดูเขาติดไฟ เมื่อวานนี้กลับมาลูกบอกว่ามันเป็นไฟสีแดงนะแม่ แต่มันไม่ร้อน ดูเขาติด เขาสั่งมาติดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดยังไงนะคะ น้องเขาก็ทำคอกให้แมว เพราะบ้านมีบริเวณมากอยู่แล้วทางบ้านเรา ทำคอกให้แมว แมว สี่สิบ ตัวถ้าจำไม่ผิด ลายแบบนี้เลยค่ะ ก็อยู่ในคอกน่ะ น้องเขาดูแลดีดี นี่ถ้าหากเอาไปปล่อยที่บ้านที่ Upstate บ้านหลังแรกที่ป้าอยู่ มันจะอยู่ Upstate ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ตรง Upstate ที่ คำว่า Upstate นี่คือเหนือนิวยอร์กซิตี้ขึ้นไปอะ เขาจะเรียกว่า Upstate เขา เขา เขาจะเรียกแบบนี้ อันนี้คือที่เพื่อนฝรั่งอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ที่ได้แมวทั้งหมดนี้มา มันเป็น <chuckles> อีกโซนหนึ่งของ Upstate น่ะค่ะ ที่ไปเก็บเห็ดมันปูเยอะ ๆ แล้วก็ที่ไปเก็บองุ่นอะไรนั่นน่ะค่ะ นี่คือจุดนี้ แต่จุดที่จะพูดถึงคือบ้านหลังแรกที่ป้าอยู่ที่ Upstate อีกโซนหนึ่งอะ นั่นน่ะค่ะ ติด ติดเชิงเขาเลยนะ แต่ปัญหาคือหน้าบ้านมันจะเป็นถนน อีกด้านหนึ่งเป็นถนนใหญ่ แล้วอีกข้างบ้านน่ะค่ะเป็นถนนขึ้นเขา แมวเคยไปเดินตรงนั้น แมวจะชอบเดินข้ามถนนตรงนู้น เพราะมันมี อาจจะมีหนู มีอะไรต่าง ๆ เป็นห่วงไม่กล้าเอาไปปล่อยที่นู่น ถ้าเอาไปปล่อยที่นู่นนะ ฝากเพื่อนให้ดูแล ให้อยู่ในบ้านไม่ได้ เพราะเพื่อนคงไม่มีเวลาที่จะมาดูแลในบ้านให้ ถ้าเอาแมวไปไว้ในนั้น ตอนนี้เขาแค่รดน้ำดูแลต้นไม้ให้ค่ะ ไม่ได้ แต่ถ้าหากปล่อยไว้ข้างนอก กลัวเขาไม่ปลอดภัย แมวตัวแรกของป้าน่ะ ที่เคยเล่าให้ฟัง สงสัยสู้กับ ไม่แรคคูนก็หมาจิ้งจอก แผลเหวอะเลย พาไปหาหมอ จำได้เลยวันนั้นน่ะ จ่ายไป เจ็ดสิบ เหรียญ อุ๊ย เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ จ่ายไป เจ็ดสิบ เหรียญ ตอนนั้นน่ะ แมวนี่ โอ้โฮ เจ็บ เป็นแผลเหวอะเลยแหละ คงสู้กันกับไม่แรคคูนก็ หมาจิ้งจอก แต่ไม่ใช่สกังก์ ถ้าสกังก์มีอยู่ครั้งหนึ่ง คงไปสู้กับสกังก์มา อุ๊ย สกังก์สเปรย์ใส่ตัวแมวเหม็นหึ่งเลย อา ดูเขานั่งมอง น้องมองเหรอ ลูกเหรอ เลี้ยงมาแล้วก็ผูกพันนะคะ ผูกพัน โอ๊ย นั่งมอง น้องมองเหรอลูก น่าสงสาร เวลาเรียกเนี่ยเขาจะมานั่งอยู่ที่ตรงประตูคอก นั่งแล้ว เห็นแล้วสงสาร ลูกบอก "สงสารแม่ต้องรีบเก็บของสิ" ค่ะ เก็บแน่นอน ไปเดินป่าแต่ละครั้งค่ะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไปเดินป่าพอกลับมาเนี่ยมันต้องตัดต่อคลิป ต้องทำอะไร มันจะใช้เวลา เสียเวลากับการทำวิดีโอ การไปตัดต่ออะไร เสียเวลามาก ๆ นี่แหละเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นข้ออ้างที่ไม่ได้เก็บ ของ แต่ต้องเก็บแน่นอนเนี่ย เก็บแน่นอนค่ะ นั่นแน่ะ เดินเร็วนะเนี่ย <chuckles> เดินเร็ว อุ๊ย น่ารัก อืม มาตรงนี้ลูก มาตรงนี้ มารวมกันอยู่ตรงนี้ อา ๆ เอาอันนี้มาเล่น อะ อะ ๆ เล่นเป็นยัง อะ ตรงนี้นะ อะ ตรงนี้นะ นั่นหยอกกันแล้ว หยอก